รายงานความเคลื่อนไหวค่ะ เกี่ยวกับการเริ่มปล่อยเพลงของ Lady Gaga นะคะ ในอัลบั้ม Chromatica ของเธอค่ะ แน่นอนค่ะว่า Lady Gaga นะคะ มีการไป featuring ด้วยนะคะ กับ Ariana Grande นะคะ สาวๆ Blackpink แล้วก็ Elton John ค่ะ อัปเดตล่าสุดนะคะ สื่อชื่อดังอย่าง Rolling Stone นะคะ ของทางอิตาลีค่ะ มีการมาพูดถึงนะคะ เกี่ยวกับเพลงต่างๆค่ะ ที่จะถูกปล่อยออกมานะคะโดยบอกว่าซิงเกิลใหม่ของ Lady Gaga นะคะ กับ Ariana Grande ค่ะ ที่ชื่อว่า Rain on Me นะคะ จะถูกเปิดตัวค่ะ ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะคะ เรียกว่าเป็นหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่จะมีการปล่อยเพลงในอัลบั้มของ Chromatica นะคะ ส่วนอีก สอง ศิลปินที่ร่วมงานด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Elton John ค่ะ ที่ร่วมงานในเพลงที่ชื่อว่า Shine From Above นะคะ และก็สาวๆ Blackpink ค่ะ ในเพลงที่ชื่อว่า Sour Candy นั้นจะถูกปล่อยในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมค่ะ ก็ให้เรานะคะมาติดตามชมค่ะ ส่วน เอ็ม ที วี อิตาลีนะคะ ช่วงนี้ต้องบอกว่าขยันลงข่าวของน้องลิซ่า Blackpink อยู่บ่อยๆค่ะ อัปเดตล่าสุดนะคะ มีการลงรูปนะคะ ที่น้องลิซ่า Blackpink เพิ่งจะโพสต์ลงใน ไอ จี ของเธอค่ะ ก็เป็นภาพภาพนี้นะคะ โดยบอกว่าเป็นลุคเท่ๆ สบายๆ แต่ก็ดูภูมิฐานค่ะ ลุคนี้เนี่ยเหมาะสำหรับนักเรียน high school นะคะ ควรจะแต่งไปสอบค่ะ แหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่า เอ็ม ที วี นะคะ อิตาลีเนี่ยเคยรวบรวมราคาหรือยังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋านะคะ รวมถึงนาฬิกาที่น้องใส่เนี่ย เอ่อ รวมๆแล้วราคาปาไปล้านสี่นะคะ นักเรียน high school ก็อาจจะต้องมีปาดเหงื่อกันบ้างนะคะ ถ้าจะต้องแต่งลุคนี้นะคะ เอาแค่คล้ายๆแล้วกันเนาะ อันนั้นนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวนะคะ จากทางฝากฝั่งอิตาลีนะคะ มีความเคลื่อนไหวประมาณนี้ค่ะ แอดก็รวบรวมข่าวนะคะ แล้วก็เอามาเล่าให้ฟังค่ะ ต้องบอกว่าใครหลายคนก็กำลังจับจ้องรอคอยเพลงใหม่นะคะ ของสาวๆ Blackpink นะคะ รวมถึง Ariana Grande ด้วยนะ อ่ะ ก็ฟังของ Ariana ก่อนเนาะ ในวันที่ ยี่สิบสอง ค่ะ แล้วก็ Blackpink ค่ะ มาในวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เป็นการอัปเดตความเคลื่อนไหวล่าสุดค่ะ ทางฝากฝั่งนู้นมีการลงข่าวแล้วนะก็ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า